เครื่องบินทุกคนเครื่องบินกลางปีก เค <laughs> รื่องบินบ้านพ่อกันสิโอเค ว้ายว้าย ว้ายอะไรอ่ะอ้ายอ้ายไดโนเสาร์ค่ะทุกคน สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องปอเกเร เกมเมอร์เลือดใหม่ หัวใจ LGBTQ นะครับ เอาละจ้า ตอนนี้เรามาอยู่กับเกมไดโนเสาร์กันต่ออีกสักเกมหนึ่งนะ ซึ่งตอนนี้เป็นตัว demo อยู่แล้วเขาก็มีการเคลมว่าจะเล่นใช้เวลาประมาณราวๆ 30 นาทีนะจ๊ะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นทางด้านขวาบน ซึ่งตอนนี้หัวแอดบังอยู่เดี๋ยวแอดเอาออกกันนะ อ่ะมาอยู่ข้างล่างกันแล้วเห็นไหมก็จะเห็นมีหัวไดโนเสาร์อยู่ตรงนั้นทุกคน ซึ่งชื่อเกมก็ชื่อว่า Tempus Triad นั่นเองนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นไม่รอช้า เริ่มกันเลยจ้า New Game เอ๊ะ มาถึงก็เริ่มกันเลยอะ ถ้าแอดจำไม่ผิดอะจริงๆมันต้องมีการเกริ่นก่อนไม่ใช่เหรอว่าเรามาที่นี่ เรามาที่แบบกองทหารอะ military นู่นนี่นั่นอะ ฉันต้องไปหาทางไปใต้ดิน perform the final test เพื่อทำการทดสอบรอบสุดท้าย มีเวลาแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น และมันจะจบ โอเค และเพียงสิ่งนี้เท่านั้น และฉันจะกลับไปหาคุณลูกสาวของฉัน อ่ะพ่อจะกลับไปหาลูกนะลูกสาว โอเค ขวาร้ายซ้ายดีนั้นไปขวาดีกว่า ส่วนใหญ่เกมมันจะไปให้ไปทางขวาทุกคน <laughs> ทำไมมันมืดอย่างเงี้ยอย่างกับ Silent Hill เลยอะหมอกเยอะกว่า Silent Hill อีกนะเนี่ย มองอะไรแทบก็ไม่เห็นเลยอะ เฮ้ยฮัลโหลมีใครอยู่บ้างไหมเนี่ยตรงนั้นมีประตูใช่ไหมนะ ดูเหมือนไม่ได้เกมที่จะมีไดโนเสาร์ได้เลยทุกคนดูดิ เฮ้ มีบันไดด้วย ฮัลโหลอ้าวปีนไม่ได้ไม่นะ อะไรอ่ะ แล้วฉันจะเข้ายังไงอะ นี่มันอะไรกันแน่นะ โอ้โห คุณพระคุณเจ้าโรงงานไฟฟ้าปะเนี่ย อย่างใหญ่ อุ้ยมี quest บอกเราด้วยบอกว่าในฐานะที่เป็นทหารต้อง remove vehicle from the road ต้องเอาคล้ายๆแบบไอเนี้ยรถถังออกจากถนนน่ะ จะเอาเยี่ยงไรเล่า เข้าทางนี้เลย หรือฉันต้องขึ้นไปขับรถถังจ๊ะ อ่ะลองดูซิ มาลองดูกันทุกคน หา ไม่มีที่ขึ้นน่ะจะเอาออกยังไงงั้นเด้อ แอดลองดูซิว่าถ้าเราเดินไปข้างหน้ามันจะเป็นยังไงอ่ะมันมีทางเดินไง มีน้ำด้วย ไอ้ย่าตัวละครมีขาโอ้เป็นเจ้างานดีอ่ะ <laughs> สินะ แอดลองกดวิ่งเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวนะทุกคนแอดขอย้ายกล้องนิดนึง <laughs> ขอย้ายกล้องมาฝั่งบนนิดนึง แล้วไงต่ออุ้ยเฮ้ยตรงนี้มีทางไปป่ะ ว้ายเฮีย Vehicle remove return to entry เขาบอกว่า vehicle ไอยานพาหนะเมื่อกี้มันออกไปแล้วอ่ะเขาให้ return to entry คือกลับไปอ่ะ กลับไปไหนเหรอคะ ไอตรงรถถังนั้นปะ หูแต่แผนที่มันใหญ่มากเลยนะ แอดสารภาพว่าแอดยอมรับว่าแอดแอบไปเดินมาตะกี้ด้วยตอนเปลี่ยนกล้องอะไปเดินมาเกือบทั่วแล้วแหละแต่มันไม่มีอะไรเลย <laughs> ก็เลยเดินกลับมาที่เดิมทุกคนไม่นะ เออเฮ้ยเปิดจริงแกดูดิ Danger do not enter จ้า อันตรายห้ามเข้าแต่กูจะเข้ามีปัญหาอะไรไหมไม่งั้นกูไม่เสร็จ quest เพราะ quest กูต้องไปทำอะไรไม่รู้ข้างล่างนี่ แต่ข้างล่างนี่ลงยังไงไม่ทราบละ อะไรอะ แสงที่อยู่สุดทางก็คือทางลงไปข้างล่าง อ๋อนั่นไงทุกคนมีประตูด้วย ตัวละครตะกี้หอบเหรอ เสียงได้มีอารมณ์มากเลยอะ <laughs> ใจเย็นนะ คุณพระ เฮ้ย เรากดลิฟต์อยู่อย่างนี้แล้วเราไม่โดนไดโนเสาร์ลงลากไปกินเหรอ เขาบอกว่า activate the elevator กดลิฟต์สิคะรออะไร อ่ะกด เฮ้ วิ มีประตูปิด อ่ะ อ๋อ โอเค กลไกที่นี่ ดีดี แต่มันเงียบไปไหมอะมันเงียบเกินจนมันกดดันอะรู้สึกเสียวๆอะแล้วดูดิ บนกำแพงมีรอยข่วนเต็มไปหมดเลยเนี่ย ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างฉันทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยอะ <laughs> ไม่นะ ตัวเล็กเป็นพ่องสิคะ <laughs> มีเก้าอี้ที่ลำลองตอนนี้ อุ๊ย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  มืดมากแม่Where is everyone ทุกคนไปไหนกัน บ้าเอ้ย It doesn't matter now มันเคย มันไม่ดีเลยอะตอนเนี้ย อุ๊ยอุ๊ยนี่แอดเปิดไฟฉายแล้วเหรอเนี่ย แอดลองกดเปิดดู ทำให้มันเสร็จเร็วๆดีกว่าประมาณนั้นตัวละครเราบอก โอเคได้เลยจ้า ไม่รู้จะทำยังไงเสร็จละจ้า ทำอะไรเหรอคะ คือรู้ว่าทำการทดลองแต่ทำยังไงคะ ไปทางนี้ก่อนสิ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมโหแต่สถานที่เขาทำแบบ สมจงสมจริงจัด อันนี้มันห้องอะไรวะเนี่ยทำไมมันมีแต่เก้าอี้กับ แสงไฟส่องอยู่แค่นั้นอะทางเข้าก็มีแค่ทางนี้แล้วแหละทุกคน เฮ้ยสวิตช์ ต้องเปิดไฟฟ้าไหมเนี่ย เกมอะไรก็ใช้มุกไฟฟ้าทั้งนั้นอะ แล้วนี่ไปไหนคะ ฮัลโหล ติดติดติดเข้ามาได้ นั่นก็เหลือแต่ห้องนี้แล้วแหละ ว้าว ฮัลโหล ฮัลโหล is everyone here มีไดโนเสาร์สักตัวไหมจ๊ะ เขาบอกว่า grab the capsule and turn on the machine อุ้ยมี storyboard ข้างบนด้วย อุ้ยอะไรอะ เฮ้ย สมองกับเส้นเลือดเส้นประสาทของเรา ตะกี้เขาบอกให้เราเก็บแคปซูลแล้วก็ไปที่ machine ก็คือเครื่องจักร เครื่องจักรไหนอะ ไม่น่าใช่เครื่องนี้มันจะง่ายเกินไปป่ะลองสำรวจดู ฮะ ได้โปรด one last time ครั้งสุดท้ายแล้ว คืออะไรจะตายที่นี่เหรอคะ แล้วมันก็จะจบ เดี๋ยวอะไรจบ จบเกมอ๋อ demo เล่นแค่นี้ทุกคน โอเค ปิดเกมแค่นี้ บ๊ายบาย ไม่ใช่ ใจเย็นนะ เฮ้ย ตัวเราเข้าเครื่องสแกนสมองหรืออะไรบางอย่างอุ้ย เห็นหน้าตัวละครไหมทุกคนเงาน่ะ งานดี ตัวละครมีทั้งขา มีทั้งหน้าด้วย ต้องหาทางไปแอบส่องกระจกแล้วว่าหล่อไหม <laughs> จริงนะ อ๋อ คือทุกอย่างจบแล้วก็คือทำการทดลองเอาแคปซูลมาใช้แล้ว เพื่ออะไรอ่ะ เขาจะทำการทดลองกับร่างกายตัวเองให้แบบ กลายเป็นไดโนเสาร์หรือว่าต้านทานไดโนเสาร์ได้งี้ปะ ก็ไม่แน่ เพราะมันเกมเกี่ยวกับไดโนเสาร์ไง What What a terrible headache ทำไมถึงปวดหัวขนาดนี้นะ มันได้ผลหรือเปล่านะ กูจะไปรู้มึงหรอ มึงทำอะไรกูยังไม่รู้เลยค่ะ ฮัลโหล เฮ้ยไฟกระพริบแล้ว The capsule is gone แคปซูลหมดแล้ว แต่มันคืออันเดียวที่ใช้ได้อะได้หนึ่งครั้งอะคือหนึ่งอันใช้ได้หนึ่งครั้งเขาจะว่างั้นก็ได้ เราต้องไปจากที่นี่ใช่ไหม เขาบอกว่า return to the surface ใช่แล้วไปกันเถอะทุกคน ขาวิ่งขึ้นโดนไหมเนี่ย เฮ้ยทางไหนนะจำไม่ได้ <laughs> เข้าได้ออกไม่ได้ค่ะทางนี้ลิฟต์ปะสวิตช์อยู่ไหนอะเฮ้ยได้ข่าวมีลิฟต์สองอันปะตะเกียบทุกคน ทางไหนวะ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  นี่ไงเก้าอี้รับรองแขกแก ตอนขึ้นเจอแน่เลย ไม่รู้รีบกดก่อนเดี๋ยวไดโนเสาร์จ้วงหลัง <laughs> ตื่นเต้นทำไมมันไม่มีอะไรมาเลยอ่ะ เฮ้ย ไหนยังไม่เห็นมีไดโนเสาร์สักตัวหนึ่ง แกอย่ามาหลอกฉัน ไอตอนขึ้นมาเนี่ยมันวิ่งมาจากไหนนะทุกคน <laughs> จินตนาการนะ ตอนนี้เริ่มเมายาไงตะกี้เอาแคปซูลฉีดใส่ตัวหรือเปล่า Find a general to learn what happened เหมือนจะต้องไปหาเจ้าหน้าที่หรืออะไรบางอย่าง เพื่อเรียนรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ซึ่งเกมนี้ตัวละครเราวิ่งไปสักพักนึงอ่ะมันจะหยุดวิ่งเอง เพราะว่า stamina หมด แต่ไม่มีหลอด stamina บอกว่าตัวละครจะเหนื่อยตอนไหน เครื่องบินทุกคนเครื่องบินกางปีก <laughs> เครื่องบินบ้านพ่อกันสิ <laughs> ฉันไดโนเสาร์เว้ยอะไรเงี้ย ถ้ามันมีปากมันคงพูดอย่างนั้นน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะตะกี้ไม่ได้ตาฝาดใช่ปะ มันชื่ออะไรซอรัสซอรัสนะ ตามหลักการแล้วเราต้องเดินตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือต้องวิ่งตามไดโนเสาร์ไปทุกคน He's probably in the helicopter เขาบอกว่าเขาอาจจะอยู่ที่เฮลิคอปเตอร์ก็ได้เจ้าหน้าที่อ่ะ แสดงว่าเรามีการนัดเจ้าหน้าที่ What เสียงใครยิงปืนคะ มีการยิงปืนเกิดขึ้นทุกคน gunshot มีเสียงยิงปืน นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นที่นี่กันแน่น่ะ ไม่ไม่ แม่งเอ้ย อะไรอะเฮลิคอปเตอร์เหรอวิทำไมมันเกิดอะไรขึ้นเยอะแยะเลยวะเนี่ย กูตามไม่ทันแล้วหนึ่งฮัลโหล เกิดอะไรขึ้นคะ What the เฮ้ยเสียงไดโนเสาร์ทุกคน แล้วรถตรงนี้หายไปคันนึงเอ้ย หายไปไหนไม่รู้ว่า แสดงว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้ตะกี้นะ What เสียงเฮลิคอปเฮลิคอปเตอร์ระเบิดทุกคนไปนะอ้าแล้วด้วย คุณพระ เฮลิคอปเตอร์ร่วงแล้วแก เฮ้ย มีบางคนplease tell me what's going on ใครก็ได้บอกฉันทีว่าเกิดอะไรขึ้น มึงตะโกนหาใครคะเนี่ย ตรงนี้ไม่มีใครสักคนหนึ่ง <laughs> โอ้โห ถ้าเขาได้ยินก็คงเก่งมาก ฉันต้องการที่จะไปที่เฮลิคอปเตอร์ ไปดูว่ามีใครที่แบบต้องการความช่วยเหลือไหมมั้งใช่ไหมหรือมึงต้องการความช่วยเหลือแล้วตอนนี้ รถคันเมื่อกี้ปะวะ เปิดหน่อยสิทำไมอะ ทหารไม่ลงจากรถหรอ หรือโดนไดโนเสาร์แดกเข้ากระเพาะอาหารไปแล้ว Go ahead to the base to find the helicopter ให้เราเข้าไปที่ฐานหลักตรงนี้เพื่อทำการหาเฮลิคอปเตอร์อุ้ย เข้ายังไงล่ะ What the hell? I can crouch and squeeze through here. อ๋อ เราก้มแล้วก็คลานตรงนี้ได้ โอเค thank you ที่บอก ไม่บอกก็คือเดินเลยไปแล้วหนึ่ง ว้าวไดโนเสาร์เกมนี้ต้องตัวใหญ่มากแน่แก ตื่นเต้นนะทุกคน นี่เกมใหม่กว่าเกม Oakwood ที่แอดเล่นก่อนหน้านี้นะเนี่ย ภาพสวยขึ้นด้วยปะใช่ไหม ต้องมีอะไรที่รอเราอยู่ส่วนฉันก็เนสไงแน่ๆเลยทุกคน ทางไหนดีวะ ขวาร้ายซ้ายดีไปขวาก่อนอีกแล้ว รู้สึกเกมนี้จะใช้หลักการทางขวานะ คือไปทางขวาแล้วไปในเรื่องต่อไปนี่ไง เป็นไง <laughs> คนช่างสังเกตแก ฮัลโหล อุ้ยนี่ไงไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากเลย ดูดิ มีเงาแล้วว่า find a way to get past the creatures เดี๋ยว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 นี่ตาฝาดปะ เดี๋ยวนะ ตัวเล็กเท่าฝาหอย เฮ้ยแล้วมีอีกตัวด้วย เราต้องวิ่งไปในทางที่ไดโนเสาร์ไม่อยู่ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวต้องดูการเดินมันก่อนว่ามันเดินยังไง ถ้าตัวนี้มันเดินกลับมาแล้วถ้าเราเดินไปอีกทางนึงจะเป็นอะไรไหมเนี่ยมันเดินไปแล้ว มันไปเฝ้าทางนู้นแล้วเราก็เดินทางนี้สิคะรออะไร อุ้ยว้ายว้ายอ้าย อ้ายอ้ายเฮ้อไดโนเสาร์จิกขาฉันค่ะทุกคนไปนะ อ้ายช่วยด้วย อ้ายไปนะไดโนเสาร์วิ่งตามไปนะ
เอ๊ะฉันจะกินขาแก ฉันก็กินขาแก
อ้ายอ้ายไดโนเสาร์ตัวเล็กวิ่งตามน่ากลัวมากแม่เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วมึงอย่าเพิ่งเหนื่อยตอนนี้มึงตายนะมึง มึงโดนจิกไปทีนึงนี่ทางขึ้นค่ะทุกคนไปนะ อ้าย อ้าวฮะมึงติดบั๊กเหรอมึงขึ้นไม่ได้เหรอแค่นี้มึงขึ้นมาสิกัดกูหน่อยได้โปรดตื่นเต้นวันนี้ วายโง่นี่วาย <laughs> นั่นมันคืออะไรกันโอ้โหมีหน้ามาถามไม่รู้จักไดโนเสาร์เหรอนั่นไงมีบอกไดโนเสาร์ใช่ไหมพวกมันตายไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมพวกมันยังมีชีวิตอยู่ได้เป็นไปได้ยังไงกันอะไรอย่างเงี้ยตัวละครบ่นจ้าตัวละครโลกสวยเวอร์เห็นอยู่ข้างหน้าแล้วยังถามอีกเหรอไม่ต้องถามแล้วมั้งไปทางไหนต่อวะเนี่ยทุกคน แอดเริ่มมึนแล้วคือควันหมอกก็เยอะอย่างกับ Silent Hill Silent Hill ฉบับไดโนเสาร์ใช่ไหมอะไรเงี้ย หมอกหนาขนาดนี้ตัวละครต้องมีปมอะไรแน่ๆเลยอะ <laughs> เจ๋นะ โอเค ว้ายว้าย เสียงยิงมาจากทางนี้ อุ้ย เสียงตะคอกดังมาก เขาทะเลาะกันหนักมากแน่เลยผัวเมียคู่นี้ <laughs> เจ๋นะ ไม่น่าใช่นะ เฮ้ยแต่ว่าทางไหนวะ ไม่มั่นใจเลยแต่มองไปทางไหนมันก็ไม่มีทางไปมันตันหมดอะแอดก็คิดว่าน่าจะทางนี้ทุกคน หลักการคือทางขวา <laughs> ใช่ปะ เออ โอ๊ยโอ๊ย Go through the containers until you find a clue about the helicopter อาจจะเป็นควันเฮลิคอปเตอร์ลำเดียวที่แบบว่าถล่มแล้วก็คือควันเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ ไม่หรอกฉันไม่ไปทางนั้นฉันไปทางนี้ดีกว่า ดูจากสัญชาตญาณแล้วนั้น เราต้องหาทางขวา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 ไว้ก่อนทุกคน เราถึงจะไปได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่เสียงก็บอกอยู่นะ เสียงก็บอกอยู่นะว่า ทางไปของเรามันต้องเป็นทางเดียวกับไดโนเสาร์ร้องแน่ๆ คือทางนี้ไงล่ะ ใช่ไหมนะ ทางขวา ฮะ What เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้หรอ นี่คืออะไร อุ้ยไดโนเสาร์กินกวางได้แก นี่มันเทศกาลคริสต์มาสแท้ๆทำไมไม่กินกวางเรนเดียร์กันอย่างนี้ได้ยังไงกันน่ะ อีพวกใจบาปหนา โอเค เอาทางตันอีกแล้วจ้า ฮัลโหลวิ Find a way to get past the container หาทางผ่านไป เวลาเราเจออะไรแบบนี้เราต้องกดสิคะ นี่ไง Caution stand clear อุ้ยยกขึ้นแล้วจ้า ไอ้ยะ เกมมีกลไกหนึ่งน่าสนใจทางนี้ไม่มีทางไปจริงแฮะ เราต้องไปทางนี้แหละ ก้มไปได้ปะสะพานนั่งลงมาทับตูมไส้แตกตายอะไรเงี้ย <laughs> ไม่นะ ไม่หรอก เราคงไม่เจออะไรแบบนั้นทุกคน แล้วไงต่อวะเนี่ย มีรั้วกั้นบังไปไหนไม่ได้ ต้นไม้สูงใหญ่ ต้นโอ๊กวูด <laughs> คนละเกมไม่นะอุ้ยมีทางขึ้นทางนี้ด้วยอะแต่ว่ามันก็มีทางตรงนี้ด้วยหรือเปล่า สำรวจก่อนสิ พระเจ้าทางตันไม่นะ เราต้องไปทางนี้ทุกคน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แล้วไงอะโอเคอุ้ยเงียบผิดปกติอ่ะมันมีอะไรแน่ๆเลยอะฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ทางนู้นปะว้ายอะไรอะอ้าย
ไดโนเสาร์ไงตะกี้ก็เพิ่งพูดอยู่ไม่ใช่หรือไง
อ้ายไดโนเสาร์ค่ะทุกคนไปนะอ้า <laughs> ตกใจมากเลยแก มันเงียบมากแล้วมันแบบว่ามันไม่มีเสียงอะไรเลยอะเราส่องก่อนได้ไหมว่ามันอยู่ตรงนี้ปะเฮ้ย ตกใจครั้งแรกจ้าพระเจ้า <laughs> มันเงียบมากโอ๊กวูดมันจะแบบยืนเฝ้าใช่ไหมหรือเป็นลักษณะแบบว่า เรา stealth อันนี้คือไม่ stealth จ้าวิ่งต่อหน้าต่อตาเลยแล้วเราหลบมันไม่ได้หรอ คือแบบ <laughs> ฮ่าหันมาตายเลยอะแสดงว่ามันอยู่ข้างหลังตรงนี้ดิ เราไปทางอื่นได้ไหมอะมันอ้อมได้ไหมอะทางนี้ได้ปะ Oh my gosh <laughs> ไม่ได้ด้วยแก ไฟบังคับหนึ่งกบอะแกไม่นะ โอเค เอาละนะ คือเราต้องคาดเดาอะว่าเราจะวิ่งไปทางไหนไดโนเสาร์เนี่ยอยู่ตรงนี้ทุกคน แต่ว่า เราต้องวิ่งรวดเดียวอะให้ไปให้ได้อะแอดคิดว่าอย่างนั้น เพราะว่า stamina ตัวละครมีจำกัด แอดจะรอดไหมรอบนี้ทุกคนมาลุยกันนะ อ้าว วายวายวายไดโนเสาร์มันอยู่นู่นทุกคน แล้วเราไปทางนี้ได้ไหม อ้าย อ้า <laughs> กูเห็นสวิตช์แล้ว แต่กูไปล่อไดโนเสาร์มาที่นี่ แล้วกูจะรอดไหม ส่องก่อนดิ คือถ้าไดโนเสาร์มันเห็นเราปุ๊บมันจะปักหมุดเลยเว้ยว่ามันเห็นเราแล้ว แล้วมันก็จะเดินตามเราทุกคน เจอสวิตช์ไฟแล้วแต่ว่าเราล่อมันมาตรงนี้แล้วดิ เราต้องใช้ stamina ด้วยความคุ้มค่า ถ้ามันอยู่ตรงนี้เราต้องล่อไปทางอื่นเหรอ โอ้ my god ยากเวอร์ แล้วกูจะกดยังไงก่อน ฮัลโหล เอาวะ เอาวะ ต้องเสี่ยง รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องหางรอ เห็นหางไหม <laughs> ไม่นะทุกคน วิ่งตัดหลังไปเลยแล้วกัน ว้ายอ้า อะไรวะนิดเดียวกูก็ตายแล้วเนี่ย <laughs> มันยากอ่ะ แล้วจะล่อมาทางไหนวะ คุณพระคุณเจ้า ทุกคนตอนนี้แอดเดินมาอีกฝั่งนึงอุ้ยแต่ว่าแอดไม่มั่นใจว่าแอดจะรอดไหมนะ เฮ้ย เปิดได้แล้วจ้า เปิดประตูสิจ้า หรือมันเปิดประตูทางอื่น ทุกคน แล้วคือเกมมันเงียบมาก มันเหมือนจริงเกิน เปิดประตูให้กูยัง กูเปิดสวิตช์ไฟตั้งนานแล้วเนี่ยมึง ยังไงของมันวะ แอดว่าเราต้องไปหาสวิตช์ไฟแบบนั้นอะที่อื่นแน่ๆเลยอะหรือว่าเรากดแล้วมันจะไปเปิดอะไรตรงไหนแล้วเราไม่รู้ เราก็ต้องไปเดินหาใช่ปะ เนี่ยมันมีเหมือนทางไปแต่ก็ไปไม่ได้ โอเค ฉันจะต้องหาให้เจอให้ได้เลยนะ ทุกคน แอดวิ่งมาสักพักนึงแอดเจอทางออกแล้ว มีไดโนเสาร์วิ่งตามมาด้วยแก วิ่งตามมาไกลๆอะแก ว้าย ว้าย เกือบแล้วไม่ละกู มันจะเดินตามมาอีกไหมอะ อ้าย อย่าพังกล่องออกมานะคะ อ้าย ไว้ลงน้ำได้ไหม เฮ้ย ไว้ทางไหนอะ ตัวอะไรวะนั่นน่ะดูดิ อย่างกับไดโนเสาร์เลย ว้าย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 เสียงคนลงน้ำ อ้าย ไดโนเสาร์ในน้ำ โอเค เราต้องวิ่งวิ่งเดินเดินอ่ะ มันต้องเลี้ยง stamina ไว้ทุกคน แต่ก็ห้ามเดินอย่างเดียว ต้องวิ่งด้วย ไม่นะ ไม่นะ คือ what the helicopter should be around here มึงจะไปหาเฮลิคอปเตอร์ที่ตกแล้วทำไมเนี่ย เสียวมากเวอร์ บรรยากาศคือแบบสมจริงจัดๆตรงนี้ปะ ที่แอดเงียบแล้วก็นิ่งเพราะว่า Why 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 search for the helicopter Oh my gosh my gosh กระดูกใหญ่มากแม่ อุ้ยเกมนี้ให้ feel ไดโนเสาร์สุดๆ เดินผ่านไปเลยจ้ะ ตรงนี้แหละ คิดว่าน่าจะสมปลอดภัยไปได้สักระยะหนึ่งทุกคน เราได้เดินผ่านกระดูกไดโนเสาร์น่ะมันช่างน่าประทับใจจริงๆ มีไฟฉายไหมโอ้โห ไฟฉายมึงเหมือนไม่มีเลย โอเค เฮลิคอปเตอร์น่าจะอยู่แถวๆนี้ ตรงไหนวะ ตรงอุ๊ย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 นี่เศษซากปะเศษซากปะใช่ไหมใช่ไหมภูเขาเหรอหรือว่าไง Hello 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 my darling โอ้ไม่ใช่ด้วยภูเขาจ้าทุกคน ฉันติดเขาแล้วหนึ่ง เมื่อไรฉันจะเจอเฮลิคอปเตอร์ Where are you Hey มีใครอยู่แถวนี้ไหม ฉันมาดูศพพวกนายนะ <laughs> จีนะ Oh my god ลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆเลยอะทำไมมันเสียวๆอะอ๋ออีกา มึงอย่าร้องเยอะ อีกานี่มีเกือบทุกเกมช่วงแรกๆที่แอดเล่นเนี่ยเพิ่งมามีเกมนี้อีกรอบนึงเนี่ยหลังจากหายหน้าหายตาไปนานคิดถึงมากแม่ <laughs> อย่ามาร้องดัง หรือเราต้องเดินตามหิ่งห้อยวะเนี่ยอาจจะเป็นสัญลักษณ์ในการแบบว่านำทางคนที่โชคดีอุ้ยได้ไงได้ไงได้ไง แอดว่าแล้ว ใช่ไหมใช่ไหมเฮลิคอปเตอร์แน่ๆเลยดูดิทุกคน เฮ้ยใช่ด้วยมีใบพัดตรงนี้ โอเคว้ายนึกว่าไดโนเสาร์ตกใจหมดเลยเห็นเงาไกลๆคุณพระตายห่ากันหมดแล้วหนึ่ง เฮ้ย มีใครอยู่ไหม เฮ้ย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 แคปซูลแคปซูล นี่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 เนี่ยคนตายคนตายทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้น บ้าเอ้ยกูจะไปรู้มึงเหรอ <laughs> Did this places go back in time Capsule come to present ดูเหมือนว่าเราต้องเอาแคปซูลกลับไปด้วย I only have one capsule left ฉันมีแคปซูลเดียวอีกแล้วนะ คือเราใช้ไปแล้วไม่ใช่หรอ This had to work มันน่าจะใช้งานได้ ฉันต้องการจะซ่อมมันทั้งหมดที่นี่ แล้วยังไงอะมันจะใช้งานได้ มึงจะโดนไดโนเสาร์แดกก่อนไหมเนี่ย ฮะ เอาแล้วไงมึง มึงดีๆเลย มึงรีบๆเก็บแล้วรีบไปอย่ามองเยอะอ้ายพระเจ้าคุณพระ ไม่รอด <laughs> ไม่รอดแน่ๆ แอดว่าเกมเต็มคงไม่ใช่เนื้อเรื่องของคนนี้หรอก น่าจะตุยเย่ก่อน แต่เขาอะจะเอาแคปซูลไปให้ลูกสาวของเขาไง เอ้ย add to wish list อ๋อ ไม่รู้จะ add ไว้หรือเปล่านะ แอบรู้สึกภาพสวยแต่มีความ ยังไงดีอะทำนองเงียบเกินไปอะอยากให้มีมากกว่านี้นิดนึง เสียง ambient เยอะๆกว่านี้ มันดูกริบอะมีอีกาแล้วนะ ยังกริบเลยทุกคน อันนี้ขอติแค่เรื่องเสียงเนาะแอนิเมชันก็พอไหว แต่ก็มีความแข็งๆตรงตัวที่เราวิ่งหนีตัวแรกเห็นปะตัวใหญ่ๆอะ <laughs> ไม่อยากจะโม้หรอกนะ แต่ทุกคนคงเห็นแล้วสินะอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นสำหรับเกมนี้ถ้าเกิดใครสนใจยังไงก็พูดคุยกันไว้ได้นะจ๊ะ ก็ถือเป็นเกมที่โอเคแหละ ภาพสภาพแวดล้อมเนื้อเรื่องอะไรต่างๆน่าสนใจ สถานที่ดี ต้องปรับปรุงเรื่อง เสียงบางจุดนะครับ แล้วก็แอนิเมชันบางตัวเนาะ ก็แล้วกันนะสำหรับตอนนี้สำหรับแอดนะส่วนตัวอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะบันเทิงกันนะจ๊ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ